สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาอีกแล้วนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้าน
อ๋อตัวจริงหล่อเนาะ
อยู่อยู่อยู่ใส่ค่ะเนี่ย
ไม่จะประดง
ฮะ
จะประดงนี่นะ
อ๋อจำปาดง
ทางมานะ
ห่างจากนี่จักแรกโลค่ะ
มันมีหลายโลนะมาโลกับความที่จะประดงที่ผ่านมานี่นะ
อ๋อใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ค่ะ หู้หู้ข้าวกันเลยมาบ่ค่ะหรือบางบ่
จ้าหูข่าวกันแล้วก็มาเบิ่งกันน่าสิเนาะ
ค่ะนี่แหละค่ะ
ติดตามแต่ยูทูบแต่นั้น
ค่ะ
โอ้ติดตามน้อยๆนี่เอฟซีตัวน้อยมาแล้ว
มาเบิ่งโลดนี่แหละโตจริงเสียงจริงนี่แหละนี่แหละนี่
จ้า
โอ้ เอฟ ซีลุงนะไม่ธรรมดาแล้วนี่ตัวน้อยๆนี่ก็เป็น
ลุงพลบ้านกกอกละนี่
เอฟ ซี นะคะ ทุกคน อยากมาเบิ่งลุงพล
ไปมือบริหารไปเห็นละ
เอ้า <laughs> ยืนยืนเบิ้งสักก้อนยืนเบิ้งสักก้อน
ได้เห็นแล้วก็เมื่อเราพอใจแล้วบัดนี้
เออเอาไปมามาไม่เป็นป่าพี่เนาะ
<laughs> อื
โอ้บ้านจำปาคุณเด้อละมาไม่ได้เคยได้นี่
ม
มาบ่ได้
นี่แหละหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
มาบ่ได้ใกล้ บ่
นี่นี่ทางผ่านมานี่ จ้า
ป้าเผื่อมาเถอะ
โอ้เรากำลังกลับ
โอ้จะอาเซีย
ฮะ คุณย่าอาชี
ติดตามตลอด
จ้า
ขอบคุณหลาย
โทรศัพท์เสียส่งไม่ได้เบิ่ง
หนูกะหนูกะจังไหนหนูกะจะกลับแล้วหนูก็ได้หนูกะเป็นเอ้ยลุงพลหนูก็ได้
ๆอืม
จ้าอยู่อยู่บ้านบางเยี่ยมนะ
อันนี้บอกป้าอ่อนนะ
ป้าออน
คะค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่เจ้าได้นารักคนดังมาอยู่เคอบัดนี้เจ้าก็ได้มาดินมาเพิ่นทุกคนทุกคนกันละพาเดี๋ยวมา
ค่ะ
จ้า
มาอยู่นี่ละอันนี้นะขี้ดินบ้านจำปา
ผู้ว่าว่าหาตันหาดินสโนดได้ทีเนาะพอได้ไปจำป่าพี่เนาะ
เออ
จ้า
เข้าไปเขามาก็เกาะผู้ได้
บอกโอ้
เนี่ย เราฮอดไปฮอดบัดกกอกแล้วอ่ะ
เขาไม่เห็นเราแล้วเมื่อเรา
อืมเอฟซีตัวแท้
เราไม่ได้อันนั้นเราไม่ได้อยู่เข้าไปตอนเราไปเที่ยวเตางอนกันเลยค่ะเด็กไปดิ้น
ไปแวะบ่แม่
เราไม่
ไป
ไปแวะแมันบ่เผอิญว่า
ได้
ได้ถ่ายรูปแต่
ลุงบ่อยู่บ่
มีอยู่ป้าจำลองได้สักพูดป้าจำลอง
อ๋อ เพิ่นเมื่อล่ะค่ะ
ละเมอละเมอแล้วละมาอยู่ละเมอแล้ว
ได้ถ่ายรูปแต่ตอนน้ำป้าจำลองคนละตอนแล้วก็ป้าป้าถอนบอกตั้งแต่ช่วงแรกๆคนเข้าไป
อ๋อ
แต่ที่แรกโอ้แมนเคย
อ๋อ
ตั้งแต่ขายอันผู้เลือกเจ้านี่บอกขายเสื้อผ้านะ
ได้
แม
แมนเสื้อ่โกโก้นะ
น คุณย่าอาชิเหรอนี่
อันที่ว่าเจ้าขายอันผ้าผ้าผ้าคามนะ
ผ้าข้าม แมน
นั่นเขาซื้อน้ำเจ้านี่พวกผ้าคามก่อน
จ้ะค่อยซื้อผ้าขายผ้าคลุมไล่ขายตอนนั้นนะขายผ้าขาวม้าขายเพนลืออยู่หันน่ะ
ขายกางเกงขายเสื้อผ้าคามนะ
หน้าเฮือน แมนจ้ะ
เพื่อนบ้านนะคะอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะ
เห็นแต่อันนั้นนิ่งมีเดียว
ผ่านมา
เมื่อเราถามค่อยว่าตะเลิมมาตะพุนี้ละมันหิน
หนึ่งหมู่บ้านนะคะก็มาทักทายนะคะมาดู ว่าใช่ลุงมา อยู่ที่นี่จริงหรือเปล่านะคะก็ได้ยินข่าวนะคะแล้วก็ได้ยินข่าว
อันนี้บัตรชื่อปักแม่นะ
อ้าวชื่อปากแปะ
ก็มานะคะ <laughs> อ่า
ทางหมอทางหู เขาติดตาม YouTube ตลอดเนาะเห็นตลอดเนาะ
<laughs> ตัวจริงเสียงจริงเบิดละนี่ค่ะน้ำโมนี่
เอาใครไม่รู้
ฮะ อ้วนงามกว่าอัน
นั่นบาดเหน่ง
ตะกี้นะดำค่อยลอยอยู่ว่าเป็นเป็น ดำค่อยลอยอยู่ตะกี้เจ้จ้อยเทอ่าบัดนี้โอ้ย ไป
ว่าจะไม่เห็น เสียเถืออันนี้นะ
อ๋อเพิ่นสิอัน
ไอโซ
เพิ่นสิเฮ็ดนั่นนั่นนี่
ห้องน้ำ
คิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังฮื้อย่าบ่แม่นหม่องอยู่บ่นี่ นี่น่ะหม่องอยู่
ห้องโค
เป็นห้องครัวบ่เพิ่นน่ะอืม
จ้ะ มาเบายาอันนี้ก็ได้
ฮะ
มาเบายาในบ้านจำปาดงเหนือเขาก็อยู่จำปาดงเหนือนี่
บ่
อาลาก่อน
ล่ะ
บ่
ต้นเยี่ยม ลา
เพิ่นสิเฮ็ดเรือนครัวว่าซั่นนี่เด้
กลับกกอกก่อน
จ้า
ลาลาก่อนจะอะไรนะคะบอกลาก่อนอะไร
โอ้ซักซักซื้อไว้เรามามือเดียวผัด
ปาดพ่อนิ่มคือมาจองไว้หม่องนี้เนาะบัดนี้เนาะพ่อนิ่มอืมพ่อนิ่มนี่เด้
อันนี้แหละเขาบอกว่าไม่ได้ทำแต่มาเขียนชื่อใส่
อันนั้น อืม นี่
หมูเฮ็ดหน้าบ่คือเก่า
มาจองแล้วพ่อนิ่มจองเสานี่ <laughs> พ่อนิ่มจองเสานี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คุณนาลุงจิมเอาสาวที่สองได้คนน่ะ
พี่ดาลุงจิมจองเสาน่ะนะคุณน่ะโอ้
ลอตเตอรี่ก็มาเนาะ
ลุงจิมเนาะค่ะเนาะ
ครบเบิดอุดมสมบูรณ์ลอตเตอรี่ก็มา
จองเสานี่ลุงจิม
ดีแล้วเนาะ
อันนี้ลุงจิมนะคะเด้อจอง
พูดอันนี้น้องเมเดงามแท้แล้ววะ จำได้หมดเลย
แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้จำได้ขนาดเลยค่ะ
อืม
เอฟ ซี
<laughs>
อันนี้ก็ เอฟ ซี ลุงพลได้เสือเหลืองหน่อยๆนี่
เอฟ ซี ตัวน้อย
เอฟ ซี ตัวเล็ก
ซี ตัวน้อยตัวเล็ก
ป้าทำไมดอกใหญ่แท้ไม่ดี
ของลุงพันธุ์หรือเปล่า
ของลุงพันธุ์บอก
งามเนาะ
ป้าดใหญ่อีหลี
เฮ็ดปึงเลืองอยู่
อันนี้นะพวงหนึ่งเขาจะขายอยู่พวงละห้าสิบคุณเด้ ดอกใหญ่เท่านี้นะยะ ขนุนก็ถูก ลูกบักไงขนุนแล้วก็ไผ่ไม้มงคลมะยม
อันต้นไผ่ก็เป็นนอแล้วเสียพอได้เอาไปฮักแกงแล้ว
เออ
อืม
วางลงก็ติดเลยเด้อ
เออ เสียบลงก็ติดเลยนี่ ได้แกงพร้อมคุณแม่
มีคูณมียอมีมะยมมีขนุน
มีพงมีไผ่
ครบ
ไม้ไม้มงคลแม่นบอกค่ะคุณพ่อ
ไม้มงคลทั้งหมด
ไม้มงคลทั้งหมด
แมน
ไม้ยอไม้คูณไม้มะยม
อืม จ้า
เพิ่มต้นฮักไปอีกโอเค
มีครบหมดเลยนะคะ ครบหมดเลยนะคะ
อืม
ไม้มงคลนะคะ ที่ปู่ของย่าพาแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาทำพิธีเมื่อเช้านี้นะคะ ป้าออนก็ไม่ได้มาด้วย ป้าออนทำงานบ้านยังไม่เสร็จเมื่อเช้าเนี่ย ลุงป้าไปเรียกอยู่
ไปเฮ้ยเข้า
ไปกลับกันเด้อ
ไป จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อสุขุสุคน
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูก็จะเมื่อค่ะหนูก็จะเมื่อคือกันเด้อค่ะเด้อ
แต่เมื่อคือเดียว
หนูก็จะเมื่อเมื่อน้ำหลังชูเจ้านี่ล่ะเออ
จ้าปะ ปะ
คอยจะไปหาเฮ็ดบ้านกกอกอยู่
จ้าปะมาเมื่อน้ำเดียว
สายรถคันใดรถเจ้า อ๋อ เอาเอาแม่เอาไปกินเนี่ยน้ำเนิ่มก็ได้คุณแม่ น้ำเนิ่มเอาไปกินน้ำทาง
ไปมือมือ
อย่าลืมเด้อเดี๋ยวถ้ามีคนเมื่อหนูสิเมื่อน้ำเพลิน
มือน้ำเด็กจ้าจ้า จ้าจ้ามือโลด
หนูจะไปหาเห็ด
จ้า
ส่วน ส่วนที่เจ้าเราไปหาเห็ดน้ำกัน
จ้าแม่
เอาอันเจ้าเอาน้ำแล้วบ่แม่ เนี่ยน้ำส้มน้ำเสียม เอาเอาโชคดีโชคดี เดี๋ยวย่างไปส่งกันก็ได้ เออ
เจ็ดสองมันไม่เอาบ่มันวะ ม่านละมันเจ็ดสอง
ห้องเด้อ เพิ่น อ๋อ ห้องน้ำแหละอัน ห่วงนี่แหละ กลับแล้วนะคะ แม่ผู้ใหญ่นิ่มแล้วก็ ป้า ป้าอะไรเนาะ แล้วก็คุณย่าอาชินะคะ ปอนก็จำชื่อไม่ได้นะคะ นะคะก็ ขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวปอนก็จะกลับ กลับตามหลังเนี่ยนะคะ แต่ปอนก็ขับมอไซค์นะคะกลับกลับบ้านบางเยี่ยมนะคะ โชคดีค่ะทุกคน <laughs> ค่ะโชคดีด้วยค่ะเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ ปอนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอ้อนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าก็เตรียมตัวจะกลับแล้ว เพราะว่านี่ก็ห้าโมงแล้วนะคะห้าโมงเย็นแล้ว จ้าจ้าโชคดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ